สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พี่นิดก็มาพูดถึงเรื่องการเปิดรับตัวแทนจำหน่ายนะคะ นี่คือรูปเจ้าของแบรนด์นะคะ พี่นิดเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่นะคะ ก็ไปขอเจ้าของแบรนด์เนาะ ขอสั่งซื้อกันแดดมาแล้วก็มาโพสต์ขายอยู่ทุกวันนี้แหละนะคะ แล้วเราก็นะเปิดรับตัวแทนจำหน่ายสำหรับใครนะคะ ที่กำลังมองหาช่องทางหาเงินอยู่ หรือว่าใครที่ต้องใช้กันแดดอะ ก็คือมันตอบโจทย์ทุกคนแน่นอน ก็คือกันแดดของเขามันใช้ดีจริงๆค่ะ แล้วลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำแน่นอน เพราะว่ากันแดดตัวเนี้ยหนึ่งละนะ ทาแล้วหน้าเนียน ทาแล้วผิวพรรณดีไม่พอ คือกำไรดีมาก เปิดบิลนะคะ ขั้นต่ำห้ากระปุกนะ ถ้าขายได้ห้ากระปุกทั้งใช้ทั้งขายก็ได้กำไรสองร้อยห้าสิบ แต่ถ้าเปิดบิลพันแปดนะสิบกระปุกได้กำไรเจ็ดร้อยบาทเลยทีเดียวค่ะ แต่ที่สำคัญถ้าวันนี้คุณอยากทำจริงๆ เดี๋ยวพี่นิดให้ความรู้ส่วนตัวให้แป๊บเดียวก็เป็นแล้วค่ะ ก็เข้าใจแล้วเนาะ ลงทุนแล้วเอาแบบว่าขายดีขายหมดไม่มีทุนจมนะคะ คือเราเทรนให้ส่วนตัวจากประสบการณ์ตัวเราเองด้วย คือขายจริงส่งจริงค่ะ ส่งฟรีนะคะ แล้วที่สำคัญพี่ก็ขายนานๆนะคะ ไม่เลิกขายด้วยนะคะ คือมีเรทให้ดูด้วย ตั้งแต่ถ้าวันนี้คุณขายได้ห้าสิบกระปุกใช่ไหม ภายในหนึ่งเดือน ก็แจกทองฟรีหนึ่งกรัม ถ้าไม่เอาทองก็เจ้าของแบรนด์ให้เงิน หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะ มันคุ้มมากกับการที่เราลงแค่เราอะนะ กล้าลงทุน กล้าคิดกล้าทำ คิดบวก ไม่ว่าจะลงทุนเท่าไหร่ยังไงมันก็ขายดีขายหมด ถ้าเราใช้ดีอันดับแรกอะ พี่แนะนำให้ลองสั่งไปใช้ดูก่อน ใช้ดีค่อยมาเปิดบิลขายค่ะ มีเรทตั้งแต่ห้าสิบ ตั้งแต่ห้ากระปุกถึงสามร้อยกระปุกค่ะ เปิดใจนะคะ เปิดใจลองทำกันดูอย่างน้อยอะ ถ้าเดือนหนึ่งเราหาได้เงิน สี่พันห้าร้อย หาได้หมื่น หาได้แสน หาได้ล้าน ยังดีกว่าเราไม่ทำอะไรเลยค่ะทุกคนนะ ขยันหาเงินให้ได้เยอะ เอาเวลาหา ตัด ตัดทุกสิ่งที่มันไม่จำเป็น มาเน้นขยันขายของหาเงินให้เรามีรายได้เยอะๆดีกว่าค่ะ สนใจทักเฟซมานะคะ